ก่อนอื่นต้องบอกว่าโรงเรียนวัดนาพร้าวเนาะเป็นโรงเรียนที่ให้โอกาสสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษในทุกประเภทความพิการ ก็เลยว่ามีนักเรียนเข้ามาโรงเรียนวัดนาพร้าวที่มีความหลากหลาย ทั้งทางด้านในส่วนของประเภทความพิการด้วย ในส่วนของระดับพัฒนาการหรือว่าการช่วยเหลือตนเอง ในส่วนของครูการศึกษาพิเศษในลำดับแรกเลยคุณครูต้องมีความมุ่งมั่น และต้องมีความเอาใจใส่ สนใจใจต้องมาเป็นลำดับแรกเลยว่าคุณครูต้องมีความทุ่มเทในส่วนของแรงกาย แรงใจแล้วก็
เด็กทุกคนควรได้รับการเตรียมความพร้อมอย่างรอบด้าน เด็กทุกคนนี้รวมถึงเด็กพิการและเด็กพิเศษทุกประเภททุกระดับ ศูนย์บริการทางการศึกษาพิเศษโรงเรียนวัดนาพร้าว คือตัวอย่างของการทำงานในการจัดการศึกษา ให้กับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ที่เน้นการพัฒนาอย่างเป็นองค์รวม ผ่านการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย และครอบครัวอย่างใกล้ชิด
ตอนนั้นคุณแม่ไม่รู้ว่าน้องเขามีปัญหา ทางที่ว่าน้องเขาเป็นสมาธิสั้นแล้วก็พัฒนาการทางด้านสมองช้า คือลิงเขาก็เรียนคุณแม่ก็ส่งน้องไปเรียนโรงเรียนปกติ แล้วก็ครูเขาก็แจ้งมาว่า ลูกของเราเนี่ยมีปัญหานะ คุณแม่ก็ได้พาน้องไปพบคุณหมอก่อน ไปปรึกษาคุณหมอไปได้รับการรักษาแล้วก็ พอรู้ข่าวว่าที่โรงเรียนนาพร้าวเปิดสอนตรงนี้ก็รีบพาน้องเขาเข้ามาเรียนนะคะ
เหมือนเขาก็จะพยายามบอกเราแต่เหมือนภาษาเขาจ้าค่ะ ก็คือน้องจะมีปัญหาเกี่ยวกับภาษา เป็นออทิสติกด้านภาษาค่ะ เหมือนภาษาจ้า แต่น้องก็จะมีพฤติกรรมประมาณว่า เขาก็จะ ขาดความมั่นใจอะค่ะ แต่ว่าเขาก็จะพยายามกระตือรือร้น กระตือรือร้นตี เปิ้นฮ้องจะได้ฮ้องเหมือนกระตือรือร้น เวลาเราบอกให้เขายะนั่นยะนี่ เขาก็จะมีความกระตือรือร้นที่จะยะ แต่ลักษณะของเขาคือประมาณว่า ต้องบอกถึงจะยะ อาจจะยะ แต่เรื่องการช่วยเหลือตัวเก่าอย่างนี้ ก็เป็นไปตามวัยอยู่ ค่ะ
ถามว่าหวังไหม แม่ทุกคนก็หวังอะเนาะ <laughs> แต่ถามว่า มันก็แล้วแต่เขาด้วยค่ะ ถ้าศักยภาพเขาพร้อม แม่ก็พร้อมที่จะแบบสนับสนุนเขา ก็ในทุกด้านนะคะก็หวังให้เขาคือออกไปสู่สังคมข้างนอกอะเขาใช้ชีวิตอยู่ได้ก็โอเคแล้วค่ะ
นอกจากพวกเขาต้องการทางเลือกและโอกาสที่สังคมจะมอบให้แล้ว ความเข้าใจ การยืดหยุ่น และขั้นตอนการเตรียมความพร้อม เป็นกระบวนการที่สำคัญที่จะสนับสนุนให้พวกเขาก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง
การให้การศึกษาแก่เด็ก เป็นภารกิจหลักของโรงเรียนวัดนาพร้าว ซึ่งโรงเรียนได้เปิดโอกาสให้เด็กทุกคน ได้เข้าถึงการศึกษาที่ตรงตามหลักสูตร ตรงตามความต้องการ เหมาะสมกับพัฒนาการทุกช่วงวัยของเด็กนักเรียน แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ โรงเรียนวัดนาพร้าว เรายังตระหนักถึงการให้การศึกษาที่เท่าเทียม ทั้งเด็กปกติ และเด็กที่มีความต้องการพิเศษ โดยที่โรงเรียนได้เพิ่มโอกาส ในการเข้าถึงกระบวนการจัดการเรียนรู้ การเข้าถึงทรัพยากรทางการศึกษา ควบคู่ไปกับ กระบวนการกระตุ้นพัฒนาในด้านต่างๆ ซึ่งในกระบวนการกระตุ้นพัฒนาในด้านต่างๆของเด็ก ต้องยอมรับว่า โรงเรียนวัดนาพร้าว ยังขาดทรัพยากรและบุคลากร ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เราจึงขอความร่วมมือ ไปยังองค์กรภาคีเครือข่าย และหน่วยงานภายนอก เพื่อร่วมกันวางแผนและจัดการศึกษาเฉพาะทาง ให้กับเด็กกลุ่มนี้ โดยมีเป้าหมายร่วมกัน นั่นก็คือ การสร้างความเท่าเทียมในการศึกษา และพัฒนาศักยภาพ ให้เด็กมีความพร้อมทุกด้าน ก่อนที่เขาจะกลับไปดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองครับ
คือ อาจจะไม่ได้มีความสำคัญขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเป็นหนึ่งงาน เป็นกิจกรรมหรือเป็นหน่วยงานหนึ่ง ซึ่ง ช่วยรองรับความต้องการของโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนเนี่ยถ้าโรงเรียนเห็นความสำคัญของเด็ก เห็นความสำคัญของผู้ปกครองเนี่ยโรงเรียนจะเซตงานขึ้นมา แต่ตัวพี่เองเนี่ยไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเรามีความสำคัญนะ เราเป็นแค่กิจกรรมหนึ่งอย่าง ซึ่งถ้าโรงเรียนไม่ได้ มีความเห็นความสำคัญของเด็กเนี่ยโรงเรียนจะไม่สามารถขวนขวาย เซตงานหรือว่าหากิจกรรมนอกพื้นที่ให้เด็กทำได้ พี่ว่าความสำคัญคือโรงเรียนให้ความสำคัญกับเด็กมากกว่า
เราจะทำยังไงให้เขาไปกับเราได้ นะผมใช้วิธีการฝึกแบบคือทำให้เขามีความสุขกับเรา อาจจะมีการเล่นกันมีการหยอกล้อกันโดยที่ผมคือเพื่อนเขา ผมไม่ใช่โค้ชเขาผมไม่ใช่ครูเขาแต่ผมต้องเป็นเพื่อนเขาและเขาต้องคุยกับผมได้
อย่าเพิ่งเป่า 1 2 3
โครงการความร่วมมือที่สำคัญ ระหว่างศูนย์การศึกษาพิเศษ กับโรงเรียนวัดนาพร้าว คือโครงการห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก ซึ่งได้มีการสนับสนุนครูผู้สอนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโครงการที่มีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง ในการพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติก และสนับสนุนองค์ความรู้ด้านการพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ให้มีพัฒนาการที่ดีตามศักยภาพ
ผมมองว่านะครับมันเป็นโอกาสทางการศึกษานะครับให้เด็กได้เรียนรู้ได้เท่าเทียมกันทุกคนในสังคมนะครับ เป็นการส่งเสริมทางด้านทักษะทางด้านสังคมให้กับเด็กกลุ่มนี้นะครับเด็กจะได้เรียนรู้กับนักเรียนโรงเรียนวัดตะโปธารามนะครับ เป็นการเขาก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของคุณค่าของตัวเขาเองนะครับแล้วก็มีความสุขกับตัวเขาได้กับเพื่อนนะครับเป็นการที่เขาได้มาเรียนรู้กับเพื่อนนอกโรงเรียนนะครับ ส่งเสริมให้เขานั้นได้ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่เป็นภาระต่อสังคมในอนาคตนะครับ สำหรับผมมองว่าการจัดการศึกษาร่วมกันนี้นะครับ การจัดการศึกษานั้นไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับแต่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน และยิ่งการพัฒนาเด็กพิเศษนั้นนะครับต้องได้รับความช่วยเหลือนะครับจากหลายภาคส่วนไม่ว่าจะภาครัฐนะครับหรือภาคเอกชน สำหรับผมนะครับโรงเรียนวัดตะโปธารามนั้นยินดีเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการร่วมพัฒนานะครับเด็กพิเศษร่วมกับโรงเรียนวัดนาพร้าวครับ
ในส่วนของความเท่าเทียมในด้านการจัดการศึกษาเนี่ยแน่นอนเด็กกลุ่มพิเศษนั้นก็เป็นกลุ่มที่ถ้าเปรียบเสมือนก็คือเปรียบเสมือนยังไม่สมบูรณ์ในด้านของปัจจัยพื้นฐาน ก็เพราะว่าอาจจะบกพร่องทางด้านร่างกายบกพร่องหลายประการที่ อาจจะเป็นเพราะชาติกำเนิดอาจจะเป็นเพราะ สิ่งที่เขาได้มานั้นเขาไม่พร้อมเหมือนบุคคลอื่น เพราะนั้นการจัดการเรียนแน่นอนมันย่อมไปคนละทางคนละทิศอยู่แล้ว ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต3นี้มองไปว่า ทำอย่างไร กลุ่มเด็กเหล่านี้ถึงจะได้รับการดูแลช่วยเหลือแล้วก็หาให้โอกาสสร้างโอกาสให้เด็กกลุ่มนี้ได้มีความเสมอภาคกับเด็กกลุ่มปกติ เราก็เลยให้ความสำคัญกับ โรงเรียนที่ จัดการเรียนการสอนที่มีเด็กกลุ่มพิเศษนี้ โดยสนับสนุนด้านบุคลากรของงบประมาณจากทางต้นสังกัด ขออัตรา ในส่วนที่มีความจำเป็นมาใช้กับ โรงเรียนอย่างเช่นโรงเรียนนาพร้าวและโรงเรียนอื่นที่มีนักเรียนกลุ่มพิเศษนี้ แล้วก็จัดสรรงบประมาณบางส่วนที่ ไม่มีข้อจำกัดจากเขตพื้นที่จากสวท.ช่วยสนับสนุนมีในด้านงบประมาณ ส่วนในด้านบุคลากรนั้นเรามีศึกษานิเทศที่รับผิดชอบดูแลในกลุ่มนี้อยู่เข้าร่วมด้วยช่วยกันเสริมเติมเต็มให้เด็กกลุ่มนี้ได้รับโอกาสในส่วนที่เขาบกพร่อง ว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่จำเป็นจะต้องศึกษารายกรณี เพราะว่าแน่นอนความพิเศษของเขานั้นมันเป็นคนละอย่างคนละด้านกัน เราก็จำเป็นที่จะเติมเต็มเป็นรายๆไป
คุณแม่ก็ต้องกล่าวขอบคุณทางโรงเรียนนาพร้าวแล้วก็บุคลากร คุณครูทุกคนนะคะที่ ได้เปิดโอกาสให้เด็กกลุ่มนี้ได้เข้าไปเรียนได้เข้าไปศึกษาแล้วก็พัฒนาความรู้ พัฒนาความสามารถ ให้ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตปกติออกไปใช้ ชีวิตกับ คนทั่วไป ได้อะค่ะแล้วก็บางทีก็อาจจะสามารถที่ว่าจะไปสานต่อการศึกษา ได้มากขึ้นนะคะ
สำหรับหน่วยงานที่สนับสนุน
ที่ฝาก
น้องกลุ่มนี้นะคะ คุณแม่ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ในการที่สนับสนุนน้อง ในเรื่องอุปกรณ์ด้วย ในเรื่องทุกอย่างที่ได้มา มันช่วยเสริมให้น้องเป็นเด็กที่ดีขึ้น ช่วยพัฒนาการน้องได้ดีขึ้นนะคะ มันส่งเสริมให้เด็กกลุ่มนี้ มีพัฒนาการที่ดี แล้ว สามารถที่จะออกแบบไปในสังคมข้างนอกอ่ะเขาช่วยเหลือตัวเองได้ไม่เป็นภาระต่อใครได้ค่ะ
ขอขอบพระคุณองค์กรภาคีเครือข่ายและทุกหน่วยงาน ที่เห็นความสำคัญของการร่วมพัฒนาเด็กที่มีความต้องการพิเศษเหล่านี้ ให้มีความเท่าเทียมเฉกเช่นเด็กปกติอื่น โดยมีเป้าหมายเดียวกันกับโรงเรียน ครอบครัวและสังคม ในการสร้างทรัพยากรมนุษย์ ที่มีคุณภาพ มีความสามารถเต็มศักยภาพ ของแต่ละบุคคลให้กับสังคมและประเทศชาติต่อไปครับ
สิ่งที่หวังกลับไปทุกคนคือทุกคนมีพลังบวกในความคิดตัวเองถึงแม้ตัวเองจะรู้สึก แย่มากดาวมากรู้สึกเศร้าอย่างสุดๆแต่ในใจก็คือ มีแรงใจที่ จะทำอะไรต่อ ถึงบางทีไม่ได้อะไรเลยแต่ก็ยังคิดว่า ถ้าไม่ทำจะแย่เพราะฉะนั้นเราทำต่อมีกำลังเหมือนมีกำลังใจอะค่ะมีความคิดบวกกลับไปอันนี้คือสิ่งที่ตันหวัง ไม่ได้หวังว่าเด็กจะหายทำเนี่ยหวังให้ผู้ปกครองมีแรงใจที่จะทำอะไรต่อระหว่างที่เขายังมีชีวิตอยู่ แค่นั้น
ถ้าจะกล่าวว่าเด็กที่มีความต้องการพิเศษมีความหลากหลาย ไม่แพ้สรรพสิ่งในโลก พวกเขาเปรียบดั่งดอกไม้นานาพันธุ์ที่ต้องการการดูแลที่แตกต่าง คำกล่าวนี้คงไม่ผิดไปจากความเป็นจริงมากนัก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราทุกคนจะช่วยกันดูแลดอกไม้ที่มีความหลากหลายนี้อย่างไร พวกเขาจึงจะกลายเป็นดอกไม้ที่สวยงาม และเบ่งบานอยู่ในสังคมของคนทั่วไปได้อย่างปกติ และมีความสุข